กินข้าวเสร็จแล้วก็มาซื้อของกันที่ร้านเอเชียใน Toulon ค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดแถวนี้ ทางเดินแคบไปนิดนะคะ แต่ว่าของมีค่อนข้างครบ คนอยู่ใกล้คงจะมีความสุขมากเลย มาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนคนบ้านไกลก็ตุนตาม step ค่ะ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าเวลาช้อปปิ้งให้มากินข้าวก่อน กินให้ท้องอิ่มแล้วค่อยไปซื้อของ ความอยากมันจะลดน้อยลงทำให้เลือกซื้อแต่ของที่จำเป็น แต่ไม่ว่าจะกินข้าวหรือไม่กินข้าวก็จ่าย สองร้อย ยูโรขึ้นไปอยู่ดี มันห้ามใจไม่ค่อยอยู่ แล้วใครที่หาอะไรไม่ค่อยเจอนะคะ แนะนำให้มาคนเดียว ถ้าเอาแฟนมาด้วยมันจะหน้ามุ่ยเขาจะทำให้เราอารมณ์ไม่ดีทำให้เรารีบซื้อ จะดูอะไรก็ไม่ถนัด ก็นั่นแหละมันไม่ใช่งานถนัดของเขา มาเดินช็อปคนเดียวดีที่สุดค่ะ พวกตามตู้แช่เนี่ยจะมี item เด็ดเยอะมาก ให้เราคอยสังเกตดีๆ นี่บักหอยเอาไว้กินกับตำบักหุ่ง ปลาหมึกแห้งก็มี เอาไว้ทอดเวลาเพื่อนบ้านไม่อยู่ ทุเรียนแช่แข็ง จะเป็นแบบแข็งโป๊กเลยนะคะ ใครเคยกินไหมคะมันเป็นยังไง แล้วก็มีแผ่นปอเปี๊ยะแผ่นเกี๊ยวต่างๆ หรือจะเป็นเกี๊ยวสำเร็จรูปก็มี มีปลาแช่แข็งต่างๆ ปลาทู ปลาสลิด มีแต่ของยั่วใจทั้งนั้นเลย มาที่โซนเครื่องปรุงกันค่ะ มีหลากหลายจริงๆ เหมือนเดินอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทย คนชอบทำกับข้าวให้ลองมาเดินดูร้านใหญ่สักครั้ง เราจะได้รู้ว่าเวลากลับไทย ของบางอย่างมาซื้อที่นี่ก็ได้ ดูของไปก็เมาส์ฝรั่งไปค่ะ ฝรั่งที่น่ากลัวที่สุดคือฝรั่งที่รู้เยอะ รู้มาก แต่รู้ไม่จริง เรื่องเอกสาร เรื่องงานต่างๆ ยิ่งคนจดทะเบียนสมรสกับเมีย เขาจะคิดว่ายังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะ มันจะได้อยู่ด้วยกันแน่ๆ แต่พอถึงเวลาเกิดปัญหาก็มีแต่เมียที่นั่งร้องไห้ วีซ่ามาผิดประเภทขออยู่ต่อเอกสารไม่ครบ ทางสำนักงานเขาก็ปฏิเสธการยื่นคำขอ ทำให้เราเสียเวลา เสียสุขภาพจิตเพราะพยายามบอกแฟนแล้วแต่แฟนไม่ทำ เถียงสู้ฝรั่งไม่ได้ เวลาเราบอกทำอย่างหนึ่งก็ทำอีกอย่างหนึ่ง มันปวดหัวสุดๆเลยนะ ดิฉันเชื่อว่าเอเจนซี่หลายคนประสาทแดกกับฝรั่งพวกนี้มาก แต่ว่าบ่นไม่ได้ แต่ฉันจะบ่นแทนพวกเธอเองค่ะ เพราะฉันไม่ได้ไปให้บริการพวกเขา แต่ต่อให้คุณรับเงินเขามาแล้วนะคะ ถ้ามันเยอะเกินไปก็ต้องชี้แจงกันบ้าง เถียงกันบ้าง เรามาทำงานให้ไม่ใช่มาขอเงินใช้ฟรีๆ สงสารก็แต่มาดามมือใหม่ ยังต้องรบกันอีกยาวไกล จนกว่าจะได้ภาษา เป็นกำลังใจให้นะคะ จมไปจมมาของกับเต็มตะกร้าแบบนี้ ที่ร้านเอเชียจะมีสินค้าแปลกตาอยู่มากมาย อาหารบางอย่างมาในรูปแบบอบแห้ง มาในรูปแบบถนอมอาหาร ให้เราสำรวจดีๆนะคะ แล้วเราจะได้วัตถุดิบมากมาย อยากกินอย่าอดนะคะ ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง กินอาหารฝรั่งทุกวันมันไม่ไหวหรอก นอกจากอาหารก็มีข้าวของเครื่องใช้ หม้อไหกะละมัง หวดนึ่งข้าว สิ่งอำนวยสะดวกต่างๆในการทำกับข้าว ก็มีให้เลือกอีกเยอะเลยค่ะ ว่างๆก็มาเดินดูกันนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า